สวัสดีค่ะทุกคน นี่จะพาดูอันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ปลายใบ แห้ง ก่อนหน้านี้เนี่ย สดชื่นดีนะคะ เจริญเติบโตดีมาตลอดนะคะ นะอันนี้ก็เริ่มจะแห้งนะ สาเหตุนะคะ สาเหตุอันนี้ ลองผิดลองถูกมานะคะ ก็คือเรื่องของนี่ค่ะ ตอนนี้โคนเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็แปลว่ารากเขาจะอยู่ประมาณนี้ นะคะ แต่ว่า เธอเองเป็นคนที่ จัดส่ง โดยไม่ได้คิด อะไรเลยนะคะ กลายเป็นว่า รากกับดินนะซึ่งดินจะอยู่ตรงนี้นะคะ รากจะอยู่ตรงนี้ นะซึ่งมันไปไม่ถึง รากมันไปไม่ถึงความชื้น นะซึ่งถึงมันจะอยู่ในเปลือกก็จริงนะคะแต่ว่าเปลือกนี่โดนอากาศ นะโดนอากาศตลอดเลยนะคะ ไม่มีความชื้น ช่วยเลยนะคะ เมื่อวานนี้ยกรากขึ้นมาเนี่ยรากเพิ่งมีอันเดียว นะก็แปลว่าเขาเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบไม่ได้นะคะ ก็กำลังจะไป นะคะ กำลังจะตายอยู่พอดีนะคะ มาเจอนะคะก็เลย อ๋อปกติเราใช้ผ้าใช่ไหมคะผ้าปิดไม่ให้รากเขา <coughs> ไม่ให้รากเขาแห้งนะคะ นะก็เลยเนี่ยทำวิธีนี้ค่ะ ก็แทนที่จะใช้ผ้าเนาะ ขุยมะพร้าวนี่ก็อุ้มน้ำได้ดีนะคะ เลยทำเป็นขุยมะพร้าวนะคะ เขาอุ้มน้ำไว้ได้นะคะบริเวณนี้นะซึ่งรากก็จะอยู่ข้างในนี้ นะคะก็จะได้รับความชื้นนะก็จะได้ ไม่แห้งนะข้างในไม่แห้ง เนาะทำให้ปลายใบ นะคะน่าจะฟื้นนะคะ เดี๋ยวมาตามดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะซึ่ง ให้สังเกตดู ที่ลง นะคะ พวกนี้ปลายใบไม่แห้งนะคะ พวกนี้ปลายใบไม่แห้งเพราะว่า โคนกับดินโคนต้นกับดินเนี่ย ไม่ได้อยู่ห่างกันเลยนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ไม่ได้อยู่ห่างกันเลยก็คือให้โคน พยายาม แช่ดินให้มากที่สุดนะคะ ฝังอยู่ในดินให้มากที่สุดอย่างนี้ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยก็เลยเรียนรู้ว่า เนี่ย โคนต้นนะคะกับดิน มันต้องอยู่ใกล้กันที่สุดนะคะ นี่ค่ะเราก็ต้องเฝ้าสังเกตดูนะคะเพราะว่า ถ้าทรงนี้ค่ะ ถ้าทรงตั้งอย่างเงี้ย ทรงถ้าเปิดขึ้นมาก็จะเป็นรากคลุมกะลาเนี่ย นะก็หมายถึงว่ารากเขาจะไม่ถึงดินนะคะพยายามให้จินตนาการว่ารากเขาถึงไหนแล้วนะคะ นะเขาจมอยู่ในความชื้นหรือเปล่านะถ้าเขาอยู่ในความชื้นแตะความชื้นได้ นะรากก็จะใบก็จะไม่มีปัญหานะคะ นะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะนะ ก็พยายามให้คิดว่ารากเขาจะอยู่บริเวณนี้นะคะ เขาก็จะถึงความชื้นถึงดินได้นะคะ นะ อันนี้ เห็นไหมคะถึงรากจะอยู่สูงแต่ว่าเขาจะอยู่ใกล้กับ ความชื้นนะอันนี้กระถางตื้นมากนะคะแต่ว่าเขาไปได้สวยมากนะคะ มีรากใหม่งอกขึ้นมาด้วยนะ มีรากใหม่งอกขึ้นมาด้วยเยอะด้วยนะคะไม่ใช่รากเดียวมีเยอะด้วยนะคะ นะคะ งามดีนะคะ ก็ไปได้สวยเลยนะคะอันนี้ก็เช่นกันนะคะ อันนี้ก็มาทั้งลูกเหมือนกันนะเห็นกระตูดงามดีแล้วก็ แกะยากนะคะเพราะฉะนั้นเปลือกเขาแข็งมากนะคะ ก็เลย เล่นทั้งต้นเลยเล่นทั้งลูกเลยนะคะ นี่ไหมคะรากเขาอยู่ในดินเนาะ ก็มี หลายๆต้นให้เรียนรู้ค่ะ นะคะหลายๆต้นให้เรียนรู้ อันนี้ก็ Amazing มากเลยอะนะคะก็คือ ไปได้ดีเลยอะนะคะ ไปได้ดีเลยอะนะทั้งที่อยู่อย่างนี้มาตั้งแต่แรกเลยนะคะ ไม่สลดเลยนะคะไม่สลดไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ นะคะอย่างเงี้ยนะคะ ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะไม่สลดเลยนะคะ เห็นไหมคะงามเลย นะคะ ก็ แต่ละต้นก็ไม่เหมือนกันนะคะก็ดูอาการไปเรื่อยๆนะคะพยายาม เฝ้าระวังนะคะเฝ้าระวังติดตามอยู่เรื่อยๆเนาะ เราจะได้ไม่เสียเข้าไปนะคะอันนี้ก็ จริงๆแล้วกำลัง น่าชมน่าเชยเลยทีเดียวแหละนะคะ กลายเป็นว่าเขาจะไปโดยไม่ได้สั่งเลย น่าจะไหวค่ะน่าจะไหวอยู่นะคะ เดี๋ยวตามดูค่ะขอบคุณมากค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเจอกันในคลิปหน้าค่ะ